อย่างกรณีที่เจ็บไข้ได้ป่วยมานี่ เวลาใจจะขาดจริงๆ ไม่นอนทุรนทุราย ไม่กระสับกระส่าย อันนั้นคือการที่เป็นนักปฏิบัติ ที่เขาไปในสถานที่ดีแล้ว เห็นกันตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตนี่แหละ ไม่ต้องไปตามว่าเขาตายไปแล้วเขาจะไปเกิดตรงไหนตรงไหน ไม่มีใครตามกันไปได้หรอก และไม่ได้กลับมาบอกพวกเราด้วย ฉะนั้นเราทำได้แต่เหตุ อย่างการทำบุญทานการกุศลอย่างนี้แหละ ท่านจึงบอกว่าเมื่อถึงเวลานั้นแล้วมันจะเกิดกรรมนิมิตในขณะที่จิตจะออกจากร่าง สิ่งที่เราทำไว้ตั้งแต่เล็กแต่น้อย เรียกว่ากรรม แล้วมันจะมาโผล่ขึ้นในขณะที่จิตมันจะออก ถ้าเราไม่ฝึกหัดขัดเกลาจริงๆ ใจเราไม่มีกำลัง ไม่มีสติปัญญาจริง เราก็จะเห็นภาพนั้น เรียกว่ากรรมนิมิต เหมือนกับเราดูหนังนี่ ดูหนังผีอย่างเงี้ยน่ากลัว อีกอย่างหนึ่งที่มันจะแตกดับก็คือคตินิมิต บางคนจิตออกจากร่างแล้ว ยิ้มกิ่ม นอนยิ้มสบาย เหมือนคนนอนหลับนี่ อันนั้นแหละคตินิมิตนะ มันจะเกิดสองอย่าง ถ้าจิตใจของเราไม่ได้รับการซักฟอก ก็กลับมาเกิดอีก ถ้าผู้ที่มีบุญญาบารมีตั้งแต่เป็นมนุษย์สร้างไว้ ก็มาเกิดในสถานที่ดี แต่ถ้าประมาทพลาดพลั้งไป มัวเมา มาเกิดใหม่ก็เข้าไปอยู่ในสัตว์สาวาสิ่ง เป็นเป็ด เป็นไก่ เป็นหมู เป็นหมา เป็นปลา เป็นนกหนูปูปีก มาเป็นอาหารให้เขากินอีก